มา เรามายกเสากันแล้วนะครับ พี่น้องครับ อ้าวหนึ่งสองเอาไหมเอาไหมไม่ไหววะไม่ไหว
ไปสุดท้ายให้หมดเลยไป ได้
อ้าวได้แล้วนะคะปลายได้แล้วปลายได้แล้วมา อึ๊บเอา โอเคได้แล้วได้แล้ว
เบาดินะ
ได้แล้วได้แล้วเอา เป็นไงล่ะเสาเป็นไงดู
ดัน ไอ้วางเอาไปเข้าอ่ะ
สวยงามมากสวยงามมาก
วาง
โอ เค สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้เสา
โอ้ย
เตรียมขึ้นส่งลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้า อย่าไปดึงกัน เตรียมส่งลูกค้า
มันจึงได้ลื่น เอาไปไหม
ที่ราชบุรีนะคะ วันนี้ค่ะ เราส่งราชบุรีแล้วก็
ตัวเนี้ยคุณลูกแบงหลัง
ที่ไหนบ้างเนาะ
โอ้ไม่ต้องทำไปมัดอะไรเนี่ย
สุพรรณ แล้วก็
นี่เขาเตรียมตัวมาก่อนแล้ว
สมุทรสาครนะคะวันนี้นะคะ ส่งหลายอย่างมากเลยค่ะ ไม้เครื่องเสาและก็ ชุดบันไดประดู่สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ วันนี้เราจัดส่งโอ้โหอันนี้ตัดกันกองละเกะละค่ะ นี่นะคะ เราจะส่ง ชุดบันไดประดู่สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะเป็นไงคะ ลายของเราสวยงามเลยนะคะสำหรับประดู่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เราจะส่ง เป็นไงคะสีชมพู แดงอมชมพูเลยนะคะประดู่แดงนะคะ ลูกค้า อันนี้คือเคลือบสีมันไม่สวยเลยนะ ก็เลยพอละเคลือบแค่นี้พอ กะจะเคลือบสีให้ลูกค้าสักหน่อย แต่ดูแล้วไม่สวย ลายไม่ขึ้นเลยนะคะ ลูกค้านะเอาแบบลายธรรมชาติดีกว่าเนาะไม่ต้องเคลือบเนี่ยนะคะ ลายเขาจะสวยงามอยู่แล้วประดู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ สำหรับลูกบันไดประดู่นะคะ ลูกค้านะ